สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพ่อเขตนะครับ วันนี้ พบกับนนทพัฒน์สุธรรมวาทค่ะวันนี้เราจะมาเก่งแกะกล่องหมวกนะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์แล้วก็ติดกล้องเนี่ย ไว้ทีหลังครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยครับ แกะตรงนี้นะครับ นี่ ว้าว ว้าว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหมวกใบใหม่ของคุณน้ำนะคะ คุณน้ำคุณน้ำซื้อมาตั้งแต่วันนี้แหละครับ มันรู้สึกแข็งมากเลยนะครับ แข็งมาก ถ้าคุณน้ำขี่ไปใช่ไหมถ้ามันล้มอ่ะ ไม่เจ็บครับ อันนี้คือที่กันคางนะครับ และเดี๋ยวคนนั้นจะใส่ให้ดูครับ ก่อนใส่ปรับก่อนนะคะ สุดแล้ว ก็ใส่ลงไป ยากหน่อยนะ ได้แล้วนะคะ เราเราก็ล็อก แล้วก็ ติด แล้วเราก็หมุนข้างหลังนะคะ ไม่หลวมครับ ใช้ได้ครับ ถอดแล้วนะคะแล้วก็ แล้วก็เอาอันนี้ออกครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณน้าตาไว้ใช้ที่สกายเลนครับ แล้วทำไมคุณน้าถึงซื้อมารู้ไหม เพราะว่า วันนั้น วันนั้นวันพฤหัสใช่ไหมครับคุณน้าไปยืมหมวกและรถล้ม ได้มะนาวมาลูกหนึ่งครับ คุณน้าก็จะติด เค เอส แอล ไว้ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากไปสนใจซื้อก็ซื้อได้ คุณน้าอยากให้เพื่อนเพื่อน ใส่หมวกกันน็อกตอนปั่นจักรยานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย